สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ GAMEGHOST PHOENIX เจ้ากระจายดำนะอยู่กันในเกม generation zero ครับแหมเปิดมาก็ยิงเลย เกมนี้ไม่มีอะไรมากครับยิงแล้วก็รู้แค่นั้นเอง <laughs> แต่ก็แปลกใจนะที่เล่นมาได้ตั้ง20กว่าชั่วโมงแล้วนะ ใน stream มานะชั่วโมงเล่น ตอนนี้ก็อยู่กันใน map ใหม่นะครับระหว่างเพื่อนก็กำลังยิง แจนดี650ไม่มี limit ชีวิตเกิน100ในเลเวล3อยู่ แล้วก็แจมไง โอ้ ยิงกระสุน EMP แน่ๆเลยเมื่อกี้นี้ ดับการทำงาน สวยมากเลยเพื่อน อ๋อมายิงถังแก๊สอ๋อนี่ไงถังแก๊ส ไปกระสุนสิครับโถ ดูแล้ว เฮ้ย อย่าว่าฉันไม่เห็นแกนะฉันได้เห็นแกฉันได้ยินเสียงแกด้วยจริงนะ อาจจะอันนั้นแน่ บักกามีตายตายซะ ไหนดูซิมีอะไรโอ้ย ดอกโคตรของดีเลย มีแล้วอ่ะเอามาทำไมอ่ะ ชุดเมื่อกี้เนี้ย เอาน้ำหนักเต็มเฉย วันนี้ผมเก็บอะไรมาบ้างวะเนี่ย เก็บมั่วก็อย่างเงี้ย ไม่ได้มองเลยเมื่อกี้เก็บอะไรมาวะ ก็ไม่ได้โอ้โหโอเค รู้แล้ว เพื่อนเล้าใจกันหน่อยดิเนี่ย เล้าใจกันหน่อย หนูภารกิจอยู่นู่นไม่ไปทำกันนะ เอ้ยนายยิงวิทยุเราเหรอ นายกล้าเหรอ นายคิดจะทำอย่างนั้นเหรอ โหอะไรวะ โอ้โห ใครมันยิงวิทยุเราวะเมื่อกี้นี้ <laughs> วางระเบิดอัด แทนที่จะเอาไปใช้กับศัตรูเอามา ใช้กับ อะไรเพื่อนเอาไปอีกหนึ่งบทเพลงไป โอ้โหคราวนี้มาแบบลูกทุ่งเลย เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ มีปะหรือไม่มีหรือคิดไปเองหรือยังไง ยิงอะไรอ่ะ อยู่การทำงานของอะไรวะ เอา มองเท่งคุงไปแล้ว ยิงรถเนี่ยนะ เฮ้ยไม่ใช่ยิงรถแล้วทางเนี้ย เอ๊ะทำไมเสียงมันอยู่ข้างในนี่วะ เอ๊ะหรือว่าตรงรถน่ะถูกแล้ว เนี่ยเสียงมันอยู่ในนี้เลยนะ นั่นน่ะสิ น่าสงสัยว่ะ ทำไมผมยิงไม่โดนวะ วางไว้ไหนเนี่ย อันนี้มีอะไรบ้างเนี่ยโอ้ ของดี นี่ไง อะไรวะอ๋ออยากได้นี่เหรอเอาไป เอานี่ไปได้โอเค เจอกันนะ วางไว้ไหนวะ นั่นเลย ลืมไปหมดแล้ว มันทางจักรยานอ๋อ จำที่ตรงนี้ได้แล้ว เราต้องเดินไปทางนู้นโอเค ระหว่างทำไปก็นี่ปักระเบิด ปักระเบิดไว้ตรงนี้ด้วย แรงดีที่มีรู นั่นแหละ ตัวในบ้านนะไม่มา ตรงนู้นเลยเหรอวาร์ปก็ไม่ได้กระสุนเต็มไง ยิงทิ้งไงโอ้ จะไปยากอะไร มีแสงจากข้างหน้าด้วยเหรอ ตัวอะไร เดินไปยิงไป <laughs> ไม่อยากให้น้ำหนักเต็ม แล้วว่าเราลัดเข้าป่าตรงนี้ดีกว่า ปล่อยพวกเขาไปแล้วกันพวกนั้น อะไรนะหิ่งห้อยอ๋อไม่ใช่เสาไฟ เกมนี้มีหิ่งห้อยด้วยโอ้ยจะดูดีเกินไปแล้ว อะไรเนี่ย อ๋อคนที่ตาย เก็บกระสุนมาเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ ถึงขนาดที่ว่ายิงทิ้งยิงเล่น <laughs> ยังไม่หาย overload อีก โอ้ยิงเล่นออกไปจะ300-400นัดเลยนะ ยิงล่อเท้าด้วยเนี่ย โอ้แถวนี้ไม่เห็นมีเท้าเลย ยิงนกยิงนกยิงนก ยิงนกก็ยิงนก เฮ้ยมันไม่ใช่สัตว์สงวนแล้วมันก็ไม่ใช่สัตว์เลี้ยงใครนะ ฉะนั้นยิงได้ ทำไมจะยิงไม่ได้ เอาละเดินภารกิจทำไมภารกิจพวกเขามันซ้ำๆกันอยู่ตรงนี้วะเนี่ย นั่นสิ แล้วเราทำภารกิจห้องเราดีกว่าไหมนะผมว่าอย่างนั้นนะ ไม่มีอะไรทำไง โอ้โห นี่ขนาดเก็บไว้ใน อะไรนะฮาร์ดดิสก์นะเนี่ย ถ้าหากว่าเก็บไว้ใน อย่าโอ้ กลับมาตรงนี้เลยเหรอ ท่านนั้นไม่มี บ้านให้อยู่ด้วย เอ้าโหลดเหรอฟังเพลงต่อ
男やない。揃いの指輪
มายังเนี่ย อ๋อยัง
外します。ざまみろ。
<laughs> ไปนะไป ออกทางไหนเนี่ย เฮ้ยทำไมตรงนี้มีสัญลักษณ์ให้เก็บด้วย คือยังไงอะเก็บได้อะไปกลับมาข้างล่างดิ อะไร มีอะไรอีกแล้วโดนตีฐาน โอ้ไม่ใช่ไก่เคียงอะดิ โอ้อัดคลิปนี้จบต้องเข้าไปดูฐานแล้วไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวมีพวกบ้ามาตีบ้าน อะไรนักหนาวะเนี่ย ดูดิ อ่ะดูแล้วนี่ไง จะเอาอะไรกัน แท็ก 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 ล็อก ออกทางนี้ เปิดมันทั้งสองประตูแหละ เอาไม่มีให้เก็บแล้วเหรอ ไอ้แต่ผมเก็บแลนด์ไม้5อันมันวางไว้ตรงนี้แหละ เก็บไปโยนเล่น นะแถวนี้มีเอ้ยยิงเรียกกันหน่อย กด เฮ้ยสปอนตรงนั้นเฮ้ยโอ้โห ฮะ จมดินหายไปแล้วเหรอ ใช่เหรอ เฮ้ยเดี๋ยวนกผีโอ้โห ขนลุกเลยไปแล้ว อยู่คนเดียวเหงาๆอยู่คนเดียวลำพังเเม้ใครจะมองว่าทุกข์เต่ฉันกลับสุขใจเนี่ย ว่าแล้ว โอ้ย เสียงแล้วตกเมื่อกี้นะ นี่มีภารกิจ ลองด้วย ไปดูสิ ผมว่าเลยนะ ที่เกมนี้เริ่มไม่มีห้องให้เล่นแล้วผมว่าเลยนะเพราะว่าคนเบื่อกันแล้วไง <laughs> จะคิดอะไรมันมากมาย เกมคอนเทนต์น้อยๆแบบนี้ซื้อ DLC เพิ่มอะไรแบบนี้โอ้นี่แหละ ตายอย่างรวดเร็ว เอาตายอย่างรวดเร็วจริงๆด้วย Ammo piercing yes แลนไม้กินแมวเห็นไหมเก็บไม้แค่นี้ก็เต็มแล้วโอ้โห ยิงกับยาฆ่ากับมด สุดยอด คตินี้ อะไรเนี่ย บังกระเด้ง อ๋อไม่ใช่ แคมป์พลชีวิตเลยเนี่ยแต่ข้างบนมีอะไร ว่าแต่เกมนี้ผมปรับเมาส์ไว้เร็วขนาดนี้แล้วเนี่ย มันจะเร็วเกินไปไหมเนี่ย รอเรือ รอ มี scope ด้วย มี snipe มี scope พร้อม แต่ถามว่า <sighs> ดาเมดาเม ดาเมโย ดาเมดาโรโย ของดีเก็บมายังไม่เคยได้บัตรทองเลย อยากได้ เอา อะไรพอศพให้ โอเคนะไปแล้ว เราไม่ได้หยิบของพวกนายมาเลยนะ ของรักของพวกนายก็เก็บรักษากันเอาแล้วกัน ไปละ แต่เมื่อกี้นี่เก็บอะไรมาวะไม่ได้เก็บอะไรมาเยอะแยะนะทำไม วิ่งมาได้อีกแล้ว ว่าแต่โอ้ยลงดีๆนะ ลงไม่ดีแล้ว มันไม่มีศัตรูให้ยิงจริงๆนะ โอเค ภาษาอะไรเนี่ยผมถามจริงๆเหอะ โอ้โห มีปืนให้ทั้ง7กระบอกเลยอะให้เลือกสะสมกันมากมายถึง7กระบอก เดี๋ยวก็รอดูกันว่า7กระบอกหรือ7ประเภท สปาร์ตบี เอกสาร เอามาเบิ่ง อพาร์ตเมนต์บอก ไปดูนี่มีกระสุนไหม สิเลยใส่ละอพาร์ตเมนต์นี่บอก เปิด ก็เปิดประตู เก็บมาทั้งที่รู้ว่าของจะเต็ม ไม่ได้มันห้ามใจไม่ได้ เราจะวางไว้ที่นี่เลยดีไหมเผื่อแบบ กรณีจะแบบ เดี๋ยวกระสุนเต็มอะไรเงี้ย โอ้เดี๋ยวเผื่อว่ามาอะไรเงี้ย แล้วมาชี้ไปฝั่งนู้นนี่คือ เข้ามาแล้วปุ๊บแล้วก็ชี้ไปฝั่ง What โอ้โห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  อ๋อตรงนี้ ไปเลยครับ อะไรนะครับ คืออะไรนะ ข้างคุณ กุญแจอ๋อ มีแล้วอ่ะ5 ดาวพวกเนี้ย อะไรเนี่ย อู้แหวนทอง น่าจะขายได้ราคาดี <laughs> เกมนี้มีขายของด้วยเหรอ บ้าบอ อ๋อมีแล้วมีแล้ว ปิดไฟก่อนสว่างเกินไป แสบตา Ammo piercing อะไรเก็บมาทั้งที่รู้ว่าของเต็มเนี่ย และนี่มันอะไรเนี่ย อีกฝั่งนึงเหรออีกฝั่งนึงมีอะไร มีคนตายอีกไหม มีเสื้อผ้า มีหน้าผมไหม เปลี่ยนโหมดแอร์แป๊บ28 องศาโอเค มาครับมา มีตัวอะไรมา ยิงเรียกครับยิงเรียก มันเจอเราแล้วครับมันเจอเราแล้ว โอ้โห สงสัยจะเป็นตัวใหญ่ซะด้วยเนี่ยอยู่ไหนวะ โอเคเห็นแล้ว โอ้สิสงสัยมันไม่ได้มีแค่แถวนั้นสงสัยมันมีหลายตัว เดี๋ยวนะ โอ้โห ร้อนแรงดังไฟเออร์ เผากินไหมเผากินไหมเอ้ย นั่นแน่ วางอะไรอ่ะอ๋อ แมงกุจีนี่เองนึกว่าอะไร แม่เผาศัตรูจากด้านหลังซะด้วยโอ้โห เทพจริงๆเอ้าเดินมาเจอนี่อีก อะไรจะทำอะไรคิดนายคิดจะทำอะไรอ่ะ ไปละไม่ยุ่งละ อะไรปืนสไนด์อ่ะโอ้โห โหราชารุณ กับผู้ชายตัวเล็กเพียงคนเดียว แม่พวก เธอเนี่ยคนจะแบบ พิจารณาตัวเองได้แล้วนะแบบ โอ้โห ตายเลยครับโหอยู่ทำไมอ่ะ ทำไมมันโหลดนานจังเลยด่าไม่ ฟังไม่จบหรอกวันเนี้ย มันมือมันไม่ว่างไงครับมันต้องหาอะไรทำให้ได้นะ เกมโกดได้ทไว้ว่ะ ตัวทีนะ ว่าแต่เรามาด้วยเลือดโอ้เลือดเต็มร้อย ถ้าเราวิ่งได้ตั้งแต่เมื่อไหร่โอ้วิ่งได้ก็วิ่งสิครับโถ่เอ้ย ยืนให้มันเผาทำไมล่ะเกม ไปดิ แม่ยิงระเบิดซะด้วย ไอ้หมอนี่ใช่ไหมฆ่าเราครั้งก่อนถ้าเราฆ่ามันเราจะได้โซเรากลับคืนมาเอา โอเคเราได้โซเรากลับคืนมาแล้ว ฮัลโหล มีพายุบอเปิดประตูเนี่ย ชัดอัพ หุบปาก เข้าห้องอย่าลืมปิดประตูครับโอ้โห แม่ สมจริงสมจังจัดจ้า เดี๋ยวนะไอ้พวกนี้เนี่ยมันเราต้อง ใส่ เราต้องใส่ ผ่านแก๊สด้วยไหมเนี่ย ไม่มีกาลิวอ่ะมีเนี่ย Experiment AG4 เนี่ย กาลิวอ่ะไม่มี แต่ไม่เสร็จเอานะ เกมนี้หาปืนลำบากอยู่ก็จะดับแต่ละครั้งเนี่ยแบบ และอะไรเนี่ยทำไมมันยังไม่โดน มีไหมอีกห้องหนึ่ง มีคนอยู่ข้างนอกด้วยโอ้ มาปุ๊บก็ระเบิดเลยเหรอ อะไรเนี่ย ก็บอกนี่คืออะไร สแกนไปเถอะ เจอยัง เนี่ยอยู่ชั้น2แล้ว ใครเขาขึ้นสัญญาณวิทยุอะไรวะเนี่ย ฮะ โพลิส ฮะสำนักงานตำรวจมีแค่นี้เหรอ มันเบือนอะไรไม่มีเลยเหรอโอ้โห แย่แย่ เสียงอะไรวะ อ๋อ เล่นเอาสมดีเสียงอื่นเลยแม่ โอ้ยืนดักหน้าอีกต่างหาก ฮัลโหลว่าไง ไปแล้ว ชิงนะเว้ย อาจจะรู้ว่า เฮ้ยฟุ เฮ้ยฟุแน่ โอ้ยังจะถามอีกว่าอะไรหุ่นยนต์ไงหุ่นยนต์ โอ้โหต้องวิ่งกลับมาจุด checkpoint อีก คือไปเลยไม่ได้ใช่ไหมต้องวิ่งกลับมาตรงนี้ก่อนแม่ จริงๆเลย แล้วก็กลับไปดูที่อพาร์ตเมนต์โอ้โหภารกิจนี่มันอะไรกัน ใครตามมาไหมไม่มีเนาะไปแล้ว นั่นแหละเป็นไงล่ะ เปิดสัญญาณไฟว่าตำรวจอยู่ที่นี่นัก <laughs> สุดท้ายก็เซ็ตมากองดอง เสียงหนักแน่นน่าดูเลย โอ้ยลุกเถอะ นอนนานไปแล้ว ขี้เกียจอะไรตอนนี้วะ อะไรสังหาร3ตัว ไก่แค่เนี้ย ไม่ขนามือเลย วิ่งมาแล้ววะทำไงดีวะ ยิงปืนทิ้งก่อนเลยดีกว่า วิ่งเข้ามาทำไมฮะ ไอ้ขนาดนั้นก็ยิงอยู่นั่นแหละ แม่ไอ้หมอนี่มาเอา กระจุยไปสิปืนอะ กดปืนก็ขึ้นมาให้สักเชียปืนนี้ก็ มีอัพ reload ไวกว่านี้อีกไหมรู้สึกไม่ทันใจเลย วิ่งเข้ามาทำไมอ่ะ หน้าแห้งไปสิ มีอาวุธระยะประชิด ก็มีอ่ะปืนไฟมีพุ่งชน ระยะไกลก็ยังมี ยิงระเบิด missile อีกอ่ะน่าจะโหดเกินไปละ วิ่งเข้ามาทำไมเนี่ยเอ้า เดี๋ยวเผาไปแล้วไงเดี๋ยวว่าระเบิดไปแล้วไม่ใช่เหรอ ไอ้ปืน ยิงไฟอะนะ ดาเมดาเม มันถึงแปลกนะไอ้ตัวนี้ โหวิ่งเข้ามาประชิดเนี่ยนึกว่าจะทำอะไรเอาปืนไฟมาเผากันโอ้ย ไอ้พวกบ้า อะไรวิ่งเข้าไปทำไมเนี่ยปืนไฟอีกแล้วเหรอ อะไรเนี่ย เครื่องบินอ๋อ โอ้ย ดาเมดาเม มหาศพเหรอ ศพนักบินเหรอหรืออะไร และรู้ได้ไงว่าตรงนี้ อะไรนี่ ฮะนิตยสารหรืออะไร อ่าน มีหินทับไว้ด้วยนะประเด็นกูไม่เห็น เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ย หินวิเศษ โอ้โห แหกทุกกฎฟิสิกส์โลก โอ้โห ทะลุหลังคาได้เหมือนไร้น้ำหนัก <laughs> เล่นมากไปเป็นไงล่ะมึง อ้าวไอ้นั่นก็หายไปแล้ว โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับคือผม GAMEGHOST PHOENIX ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าโอกาสหน้าวาจาใดกินได้ไม่สุภาพก็ต้องขอไว้ณที่นี้ด้วยวันนี้ท่านผู้ชมผมยิ้มแล้วหัวเราะหรือยังครับ แต่ยังไม่ยิ้มและหัวเราะยิ้มและหัวเราะสักคนคนละหนึ่งยิ้มและหัวเราะครับจะเป็นกำลังใจมากๆเลย
Jaha, så du är gruppens laxkämpe. Ledsen att jag stack.
เจอกันใหม่เกมหน้าครับ
Tänkte att en välkomstkommitté räckte.
ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
Särskilt eftersom ammunitionen tog slut.
Helt fantastiskt att ni klarade er. På sistone har vår grupp blivit allt mindre. Men nu kanske turen har vänt.
Vi har ett mer brådskande problem. En hund i kylrummet. Det låter som en metafor, men det är det inte. Den följde efter. Nej.
Come on, man! <laughs> What the fuck? ต่อสู้กับความหนาวอ่ะ ที่ไหน ที่นี่แหละ main quest หน้าตาเพื่อนแบบ โอ้โห เปิดเป็นไฟเทคเลย เดี๋ยวนะ ลองออกไปข้างนอกดูสิ เป็นไง ต้องเข้าไปสำรวจเหรอ น่าจะเป็นชั้นบนนะ โอ้เสื้อสีน้ำเงินอะดรีนาลีนช็อตซะด้วย คนธรรมดาเนี่ยเขาพกหน้ากากกันแก๊สด้วยวะ เขาให้กด ไอ้บ้านี่ยิงอย่างเดียวเลย เป็นไง ต้องทำอะไรเนี่ยอ๋อ คุยกับอีล่า คุยกับอีหลา อีหลาเอ้ยอาคินฮอเจ้าเด้อ อีวะ
Så här är det. Inte långt härifrån finns en militärforskningsanläggning. Kodnamn Berg.
เลเวล3เลเวล3เอ้า มันไม่ขึ้นเลเวล4หน่อยเหรอ
Massförstörelsevapen.
Massförstörelsevapen. Ort du envisades med att vi... Anita? Vad är det?
Nej, det är bara allt som... Det är nästan som att de vet. Alltså jag behöver bara en stund och...
Ingen fara, Anita.